สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองของการเปิดภาคเรียนแล้วแล้วก็เป็นคาบที่สองของวิชาคณิตศาสตร์ด้วยนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาขึ้นในบทที่สี่ค่ะในเรื่องของบัญญัติไตรยางศ์นะคะนักเรียนเคยได้ยินชื่อบัญญัติไตรยางศ์ไหมคะ ยังไม่เคยใช่ไหมคะใช่ค่ะป ห้ามันก็จะเป็นเรื่องใหม่สำหรับนักเรียนนะคะเพราะว่าตอนป หนึ่งถึงป สี่มาเลยนักเรียนจะไม่เคยเรียนเรื่องนี้เลยนะคะค่ะก่อนอื่นเลยนะคะคุณครูจะทบทวนนะคะในเรื่องของเศษส่วนให้นักเรียนก่อนสักนิดนึงนะคะว่าการคูณเศษส่วนนั้นทำยังไงเพราะว่าในเรื่องของ เอ่อบัญญัติไตรยางศ์อะค่ะจะต้องใช้การคูณเศษส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นคุณครูจะทบทวนในเรื่องนี้ให้ก่อนนะคะ ตอนทบทวนนะคะนักเรียนจะไม่จดก็ได้เนาะแต่อยากให้ฟังให้เข้าใจก่อนนะคะอ่าทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างการคูณเศษส่วนให้ดูนะ เศษสี่ส่วนสิบสองค่ะคูณด้วยสามแบบนี้เวลาคูณเศษส่วนมันมีสองวิธีใช่ไหมคะวิธีแรกก็คือจับตัวเศษคูณตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนคูณตัวส่วนแล้วค่อยไปตัดเลขสุดท้ายใช่ไหมแต่อีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถตัดเลขได้เลยนะคะทีนี้เวลาทำนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนตัดเลขเลยนักเรียนจะได้คิดเลขได้ไวขึ้นคูณเลขจะได้ไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นถ้าตัดเลขได้ตัดเลขไปก่อนเลยค่ะแล้วค่อยไปคูณทีหลังนะเวลาตัดเลขมีกี่วิธีนะคะ สามวิธีใช่ไหมหรือสามแบบนั่นเองนะแบบแรกคือแบบเฉียงแบบนี้ค่ะ ต่อไปเฉียงแบบนี้นะคะแล้วสุดท้ายก็คือแนวตรงแบบนี้ถ้าเป็นแนวนอนเขาจะไม่ตัดเลขกันนะคะอ่าเดี๋ยวไปดูนะที่คุณครูยกตัวอย่างว่าคุณครูจะตัดเลขยังไงทีนี้เวลาตัดเลขเราก็จะต้องเลือกคู่ที่เราอยากตัดก่อนตามข้างบนนี้เลยค่ะที่คุณครูเขียนแบบนี้ เราเลือกว่าเราอยากจะตัดแบบไหนไปดูโจทย์ของเราสามเฉยๆตรงนี้ค่ะมีส่วนอะไรอยู่ข้างล่างเสมอคะ คุณครูเคยบอกแล้วนั่นคือหนึ่งแต่หนึ่งเขาไม่นิยมเขียนถูกไหมคะเพราะเราต้องรู้อยู่แล้วเนาะว่าสามมันมีหนึ่งอยู่ข้างล่างเสมอเพราะฉะนั้นคุณครูจะทำการตัดเลขเลือกค่ะ คุณครูเลือกคู่นี้ก่อน สี่กับสิบสองนะคะคุณครูก็นึกเลยว่าแม่อะไรนะสามารถตัดทั้งสี่และสิบสองได้ลงตัวเลยนั่นคือแม่ สองถูกไหมคะถ้าแม่สองก็ตัดได้ แต่ทีนี้มันมีตัวเลขที่ไวกว่านี้แม่ที่ไวกว่านี้ที่สามารถตัดสี่และสิบสองได้นั่นคือแม่สี่ค่ะคุณครูจะทำการตัดแม่สี่เลยนะ สี่หารสี่ได้หนึ่ง สี่หารสิบสองได้สาม ตอนนี้พอคุณครูตัดแล้วนะคะ ข้างบนคุณครูจะเหลือหนึ่งคูณกับสาม แล้วข้างล่างคุณครูจะเหลือสามตัวเดียว จริงๆมันคูณกับหนึ่งอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแต่มันไม่เขียนเราก็ไม่ต้องสนใจมัน ข้างล่างเราก็จะเหลือแค่เลขสามอย่างเดียว แต่ทีนี้คุณครูก็สังเกตเห็นอีกว่าสามกับสามตรงนี้มันแนวเฉียงนี่ แนวเฉียงอย่างเงี้ยค่ะ ถูกไหมคะ แนวเฉียงแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็ตัดได้อีกนี่ มันเป็นเลขสามเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นคุณครูจะตัดด้วยแม่สามลงไปเลยค่ะ สามหนึ่งสาม สามหนึ่งสาม ทีนี้หนูก็ไปดูว่ามันมีอะไรตัดอีกได้ไหมคะ ไม่ได้แล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้ามันตัดไม่ได้แล้ว หนูก็ทำการคูณเลขแบบปกติเลยค่ะ นั่นคือการเอาหนึ่งคูณหนึ่งข้างบนได้เป็นอะไรคะ หนึ่ง ส่วนข้างล่างค่ะ ข้างล่างเราเหลือแค่หนึ่งตัวเดียว จริงๆมันคูณกับหนึ่งที่ล่องหนอยู่ตรงนี้ ใต้เลขสามใช่ไหม มันก็คือหนึ่งอยู่ดี เศษหนึ่งส่วนหนึ่งให้ตอบอะไรได้เลยคะ ตอบหนึ่งได้เลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแรกของการตัดเลขนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ อ่ะ แบบนี้นะคะ เศษห้าส่วนหนึ่งร้อยแล้วคูณด้วยยี่สิบห้าค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หนูต้องเป็นคนเลือกว่าจะตัดแนวไหน แต่แนวนั้นจะต้องหาแม่มาตัดได้นะ ตอนแรกข้อข้างบนตรงนี้ใช่ไหมคะ คุณครูตัดแนวตรงตรงนี้ก่อน สี่กับสิบสอง แต่ข้อนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตัดแนวทะแยงก่อนแบบนี้ ก็คือหนึ่งร้อยกับยี่สิบห้า นักเรียนก็ไปหามาดูว่าหนึ่งร้อยกับยี่สิบห้ามีแม่อะไรตัดได้ไหมคะ มีถูกไหม เอาแม่ที่นักเรียนถนัดเลยนั่นคือแม่ห้านะคะ คุณครูจะตัดด้วยแม่ห้าค่ะ แต่ใครจะตัดแม่อื่นที่มันเร็วกว่านี้ก็ได้นะคะ ห้าตัดยี่สิบห้าได้ห้าครั้ง ห้าตัดหนึ่งร้อยได้ยี่สิบค่ะ ตอนนี้ข้างบนนะคะ คุณครูก็จะเหลือแค่ห้าคูณกับห้าแบบนี้เนาะ แล้วก็ข้างล่างคุณครูก็จะเหลือยี่สิบนะคะ จริงๆแล้วมันคูณกับหนึ่งอยู่ใช่ไหม อ่ะทีนี้หนูก็ดูว่ายังมีแม่อะไรตัดได้อีกไหมคะ ได้ถูกไหม คุณครูจะตัดคู่นี้ค่ะ คู่ข้างล่างกับข้างบนแบบนี้นะคะ ห้ากับยี่สิบตัดด้วยแม่ห้าลงไปเลย อ่ะ ห้าหนึ่งห้า ห้าสี่ ยี่สิบนะคะ เพราะฉะนั้นข้างบนตอนนี้คุณครูจะเหลือหนึ่งคูณกับยี่สิบห้านะคะ แล้วข้างล่างคุณครูก็จะเหลือแค่เลขสี่ตัวเดียวเลย ข้างบนหนึ่งคูณห้าก็จะได้ห้านะคะ ข้างล่างเหลือสี่ตัวเดียวก็จะเขียนสี่แบบนี้ คำตอบสุดท้ายก็จะเป็นเศษห้าส่วนสี่นะคะ แต่ทีนี้เศษห้าส่วนสี่ของเรามันยังเป็นเศษเกินอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราสามารถเปลี่ยนเป็นจำนวนคะได้ค่ะ ก็จะได้ว่าหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ นักเรียนยังจำการหาจากเศษเกินเป็นจำนวนคะได้ใช่ไหมคะ ก็คือเอาไปหารค่ะ เอาสี่ไปหารห้าแบบนี้ สี่ หนึ่ง สี่ลบกันเหลือเศษหนึ่งนะคะ หารลงตัวกี่ครั้ง เอามาไว้ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ เนาะ แล้วเหลือเศษเท่าไหร่ เศษหนึ่ง ก็เอาเศษหนึ่งมาไว้ข้างบนค่ะ แล้วส่วนด้านล่างเป็นเลขสี่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการหารจากเศษเกินเป็นจำนวนคะค่ะ อันนี้ก็เป็นการทบทวนการตัดเลขนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูในแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะหาสมุดหรือว่ากระดาษอะไรมาจดก่อนเนาะ เพราะว่าแบบฝึกหัดนักเรียนจะได้ในวันพรุ่งนี้ แล้ววันพรุ่งนี้นักเรียนก็ค่อยมาเขียนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำการสอนไปก่อน ให้นักเรียนหาอะไรมาจดไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้แบบฝึกทักษะไปก็เอาไปเขียนลงในแบบฝึกทักษะได้เลยนะคะอ่ะทีนี้ในแบบฝึกหัดของเรานะคะ บทที่สี่ในเรื่องของบัญญัติไตรยางศ์หน้าที่สองอันนี้นะคะ ก็จะเป็นการทบทวนนะคะ ในเรื่องของการคูณเศษส่วนนะคะ คงไม่ยากเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งไปพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งใหญ่เลย เขาบอกว่าให้โยงเส้นจับคู่ที่มีผลลัพธ์เท่ากัน ข้อนี้นะคะ เขาเว้นว่างตรงนี้ไว้เห็นไหม แล้วก็เว้นว่างตรงนี้ไว้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาจะให้เราหาคำตอบของสองช่องนี้ให้หมด พอหาคำตอบได้แล้วเราก็จะสามารถโยงเส้นไปโยงเส้นมาแบบนี้ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือหาคำตอบให้ได้ทุกข้อเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งไปพร้อมกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ยี่สิบคูณเศษสี่ส่วนห้านะคะ ข้อนี้เลยนะ ทีนี้หนูก็เลือกเหมือนเดิมค่ะ เวลาเราจะตัดเลขมีอยู่สามแบบเหมือนเดิมนะคะ เฉียงไปทางนี้ ทางนี้ หรือว่าแนวตรงแบบนี้นะคะ คือการตัดเลข ทีนี้คุณครูจะเลือก สี่กับห้าได้ไหมคะ ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะว่าแม่อะไรก็ตามมาตัดสี่กับห้าไม่ลงตัวแน่นอน ถูกไหม เพราะฉะนั้นคุณครูจะทำการเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นยี่สิบกับห้าค่ะ อันนี้ตัดกันได้แน่นอน ยี่สิบเฉยๆ มีอะไรอยู่ข้างล่างเสมอคะ หนึ่งใช่ไหม คุณครูเคยบอกแล้ว เพราะฉะนั้นคุณครูจะตัดยี่สิบกับห้าตรงนี้ค่ะ ตัดด้วยแม่อะไรเลยคะ แม่ห้านะ ห้าตัดห้าเหลือหนึ่งนะคะ ห้าไปหารยี่สิบเหลือสี่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ข้างบนคุณครูจะเหลือแค่สี่คูณกับสี่ ข้างล่างก็จะเหลือแค่หนึ่งคูณกับหนึ่งเท่านั้นเอง หนึ่งคูณหนึ่งข้างล่างก็ได้หนึ่งคุณครูไม่เขียนนะคะ ต่อไปก็เหลือข้างบนค่ะ สี่คูณสี่กลายเป็นสิบหกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสิบหกได้เลยค่ะ ง่ายไหมคะ เหมือนจะง่ายเนาะอ่ะเดี๋ยวดูอันถัดไปค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ ยี่สิบคูณห้าแล้วหารด้วยสี่ ทีนี้สิ่งที่หนูต้องรู้อีกหนึ่งอย่างเลยนะคะ ก็คือเวลาตัวเลขใดๆก็ตามที่ไม่ใส่วงเล็บ เวลาทำให้ทำคูณกับหารก่อน เริ่มจากซ้ายไปขวา ลองลงมาให้ทำบวกกับลบค่ะ ก็เริ่มจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันนะคะ เจออะไรก่อนทำอันนั้นก่อน เริ่มจากซ้ายไปขวานะ แต่ว่าเราจะต้องทำคูณกับหารก่อน ข้อสองของเราตอนนี้มีแค่คูณกับหาร ถ้าไล่จากซ้าย ซ้ายตรงนี้ซ้ายเนาะ ไปทางขวาเราเจออะไรก่อนคะ คูณก่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการคูณก่อนแล้วค่อยไปหารเนาะ หรือว่าเราจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ แบบนี้เราสามารถเขียนได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ ว่า ยี่สิบ นะคะ คูณ ห้า แบบนี้ค่ะ แล้วหารด้วย สี่ ถ้าหารด้วย สี่ เราก็จะทำการหาร สี่ แบบนี้เลยนะคะ พอมันอยู่ในรูปแบบนี้แล้วนะ เราก็จะหาตัวเลขมาตัดมันเลยค่ะ นักเรียนเลือกเลย สี่ ไปตัด ห้า ได้ไหมคะ ก็ไม่ได้เนาะ แม่สองก็ตัดไม่ได้ แม่สี่ก็ตัดไม่ได้เนาะ อ่ะทีนี้คุณครูก็จะเลือก สี่ กับ ยี่สิบ ค่ะ ตัดด้วยแม่สี่เลย อ่ะคุณครูตัดแม่สี่นะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ เพราะฉะนั้นข้างบนคุณครูก็จะเหลือ ห้า คูณกับ ห้า ค่ะ ห้า คูณ ห้า เป็น ยี่สิบห้า เนาะ ข้างล่างเหลือแค่เลขหนึ่งเฉยๆ ทีนี้ถ้าเหลือเลขหนึ่งเฉยๆ เขาจะไม่นิยมเขียนใช่ไหมคะ เขาจะเขียนว่าอะไรเลยคะ ยี่สิบห้า ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ เราจะตอบเลยค่ะว่า ยี่สิบห้า ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามนะคะ ข้อสามของเราเลือกอีกแล้วค่ะ แนวตรงได้ไหมคะ สามกับสี่ได้ไหมคะ ไม่ได้เนาะ เพราะว่าไม่มีแม่อะไรมาตัดสามกับสี่ลงตัวเลย ต่อไปเราก็ไปเลือก ยี่สิบสี่ มีอะไรอยู่ข้างล่างเสมอคะ หนึ่ง อีกแล้ว คุณครูก็เลือกคู่ถัดไปนั่นคือ ยี่สิบสี่ กับ สี่ นะคะ คุณครูจะตัดด้วยแม่ สี่ ค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ อะไรได้ ยี่สิบสี่ คะ สี่ หก ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นคุณครูจะเหลือแค่ หก คูณกับ สาม เป็น สิบแปด ข้างล่างคือ หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นจะกลายเป็นเศษ สิบแปด ส่วน หนึ่ง ค่ะ หรือตอบ สิบแปด ได้เลย ยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหม อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สี่กันค่ะ ข้อที่สี่มันหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราก็สามารถมาเขียนมันใหม่ได้ค่ะ สามสิบหก หาร สาม ก่อน อันดับแรกเลย สามสิบหก หาร สาม มันก็คือ สามสิบหก ส่วนด้วย สาม แบบนี้ค่ะ แล้วคูณด้วย หก ก็จับคูณด้วย หก แบบนี้ได้เลย อ่ะ ทีนี้เราก็มาทำการตัดเลขค่ะ นักเรียนก็เลือกเหมือนเดิม จะแนวตั้ง หรือว่าแนวตะแคงแบบนี้ก็ได้นะคะ หก เฉยๆ มีอะไรอยู่ข้างล่างเสมอคะ หนึ่ง ใช่ไหม ทีนี้คุณครูจะเลือกค่ะ เลือกคู่นี้ค่ะสามกับหกคุณครูจะตัดด้วยแม่สามนะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้คุณครูก็จะเหลือแค่สามสิบหกส่วนด้านล่างคือหนึ่งแล้วก็คูณด้วยอะไรคะสองตรงนี้ ก็จะเหลือข้างบนค่ะสามสิบหกคูณกับสองข้างล่างก็จะเหลือแค่เลขหนึ่งอย่างเดียวเพราะฉะนั้นข้างล่างเหลือเลขหนึ่งอย่างเดียวคุณครูไม่เอามาคูณแล้วนะข้างบนก็จะเหลือแค่สามสิบหกคูณกับสองค่ะสามสิบหกคูณสองเป็น เจ็ดสิบ สองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบได้เลยว่าเจ็ดสิบสองค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าก็จะกลายเป็นสี่สิบห้าหารห้าเหมือนเดิมค่ะเขียนก่อนเลย สี่สิบห้าหารห้าคุณครูอยากให้มันเป็นเศษส่วนก็เขียนเศษสี่สิบห้าส่วนห้าได้เลยนะคะแล้วก็คูณด้วยสามค่ะ แนวนอนแบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่าสามกับห้ามันไม่มีแม่อะไรตัดสองตัวนี้ลงตัวพร้อมกันเลยเพราะฉะนั้นคุณครูจะเลือกสี่สิบห้ากับห้าตรงนี้ค่ะแนวตั้งตัดด้วยแม่ห้าได้เลยนะคะ อ่ะห้าหารห้าได้หนึ่งครั้ง ห้าอะไรได้สี่สิบห้าคะ ห้า เก้า สี่สิบห้านะคะเพราะฉะนั้นข้างบนก็จะเหลือแค่เก้าคูณกับสามกลายเป็นเท่าไหร่คะ ยี่สิบเจ็ดถูกไหมคะแล้วข้างล่างของเรายังเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นเศษ ยี่สิบเจ็ดส่วนหนึ่งหรือตอบอะไรได้เลยคะ ยี่สิบเจ็ดได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่ห้าเราจะตอบเลยค่ะว่า ยี่สิบเจ็ดค่ะ อันนี้ก็ผ่านไปทั้งหมด ห้าข้อแล้วนะแต่เราก็ยังไม่ได้คู่ใช่ไหมคะ เรามาดูข้อข้างบนกันต่อเลยนะคะสี่สิบห้าคูณด้วยสามแล้วส่วนด้วยห้าทีนี้ก็เลือกเหมือนเดิมเลยค่ะคุณครูจะเอาสี่สิบห้าตรงนี้นะคะตัดด้วยแม่ห้าตรงนี้เลยค่ะ ทำการตัดได้เลยนะคะห้า หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่สิบห้าค่ะเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเหลือแค่เก้าคูณกับสามตรงนี้แล้วส่วนด้านล่างก็คือหนึ่งก็ไม่ต้องสนใจแล้วเนาะเก้าคูณสามกลายเป็นยี่สิบเจ็ดได้เลยเพราะฉะนั้นข้างบนก็ตอบยี่สิบเจ็ดนะคะข้างล่างก็คือหนึ่งคุณครูไม่เขียนแล้วเนาะอ่ะต่อไปสี่สิบห้าส่วนสามคูณห้าค่ะ คูณได้ไหมคะ หารได้ไหมตัดได้ไหมเอ่ย สามไปตัดสี่สิบห้าได้ไหมคะ หรือจะเอาสามไปตัดกับห้า สามตัดกับห้าได้ไหมไม่ได้ถูกไหมคะแล้วสามตัดกับสี่สิบห้าได้ไหม ได้ถูกไหมคะคุณครูจะตัดได้ด้วยแม่สามค่ะ สาม หนึ่ง สาม สาม อะไรได้สี่สิบห้าคะ สามสิบห้า ได้สี่สิบห้าเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเหลือแค่สิบห้าคูณกับห้า สิบห้าคูณห้ากลายเป็น เจ็ดสิบห้าค่ะ เราก็ตอบได้เลยนะ อ่า ต่อไปข้อถัดไปค่ะ ยี่สิบคูณสี่แล้วหารด้วยห้า ถ้าเขียนแบบนี้ไม่ถนัดก็เขียนเป็นเศษส่วนได้ค่ะ ยี่สิบคูณด้วยสี่หารด้วยห้านะคะ แบบนี้ ทีนี้ก็ทำการตัดเลยค่ะ คุณครูจะตัดยี่สิบกับห้านะ ตัดด้วยแม่ห้าเลย ห้าหนึ่ง ห้า ห้าอะไรได้ยี่สิบคะ ห้าสี่ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเหลือแค่สี่คูณกับสี่กลายเป็นสิบหก แล้วส่วนด้านล่างก็คือเลขหนึ่งนะคะ ตอบอะไรได้เลยคะ สิบหก ได้เลยนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็มาตอบตรงนี้เป็นสิบหกได้เลยนะ ต่อไปค่ะ สามสิบหก ส่วนสามแล้วคูณด้วยหก อ่ะ ทีนี้เลือกเลยค่ะ คุณครูจะทำการตัดแนวตั้งแบบนี้ก่อนเนาะ สามกับสามสิบหก คุณครูจะตัดด้วยแม่สามเลยค่ะ สาม หนึ่ง สาม สามอะไรได้สามสิบหกคะ สามคูณกับสิบสอง ถูกไหม ก็จะตัดได้สิบสอง สุดท้ายก็จะเหลือแค่สิบสองคูณกับหกค่ะ สิบสองคูณหกเป็นเจ็ดสิบสอง ถูกไหมคะ ก็เราก็จะตอบได้เลยค่ะว่าเจ็ดสิบสองตรงนี้ ต่อไปค่ะ ยี่สิบสี่คูณสามหารด้วยสี่ ถ้ามองแบบนี้แล้วมันดูยาก ตัดเลขไม่ได้นะ ให้ทำการตั้งเหมือนเดิมค่ะ ยี่สิบสี่นะคะ คูณสามหารด้วยสี่ อ่ะ ทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเราจะเอาอะไรตัด ข้อนี้คงไม่มีใครเอาสี่ไปตัดสามใช่ไหมคะ เพราะว่ามันไม่สามารถตัดลงตัวได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาสี่ไปตัดกับยี่สิบสี่ค่ะ ด้วยแม่สี่เลย สี่ หนึ่ง สี่ สี่อะไรได้ยี่สิบสี่คะ สี่คูณกับหกได้ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นข้างบนก็จะเหลือแค่หกคูณกับสามค่ะ หกคูณสามเป็นสิบแปดใช่ไหมคะ แล้วข้างล่างก็จะเหลือแค่หนึ่งเท่านั้น ตอบเศษสิบแปดส่วนหนึ่งแต่นิยมตอบไหมคะ ไม่ ให้ตอบอะไรได้เลย สิบแปดได้เลยค่ะ อ่ะ หนูก็มาตอบข้างหลังเลย สิบแปดแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เศษสามสิบหกส่วนด้วยสามคูณกับหกนะ ทีนี้คุณครูจะทำการตัด ตัดเลขเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะเอาหกไปตัดกับสามสิบหกนะคะ ตัดด้วยแม่หกเลยอ่ะ หกหนึ่งหก หกอะไรได้สามสิบหกคะ หกหก สามสิบหกเนาะ ต่อไปพอตัดเสร็จแล้วเราก็เลือกคู่ถัดไป คุณครูก็จะเอาสามไปตัดหกตรงนี้ได้อีกนะคะ ตัดด้วยแม่สาม สามหนึ่งสาม สาม สอง หก เพราะฉะนั้นข้างบนคุณครูจะเหลือ สอง ข้างล่างคุณครูเหลือแค่หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้ หนึ่ง ตอบอะไรได้เลยคะ สุดท้าย ตอบ สอง ได้เลย เห็นไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป ยี่สิบ คูณเศษห้าส่วนสี่ เลือกเหมือนเดิมค่ะ ยี่สิบ มันก็จะมีส่วนหนึ่งด้านล่างใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณครูจะเลือก ยี่สิบ กับ สี่ ตรงนี้นะคะ ตัดด้วยแม่สี่เลยค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เป็น ยี่สิบ เพราะฉะนั้นข้างบนคุณครูจะเหลือแค่ ห้า คูณกับ ห้า นะคะ ห้าคูณห้าเป็น ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ หนึ่งคูณหนึ่งก็กลายเป็น หนึ่ง ค่ะ เศษ ยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งก็ตอบอะไรเลยคะ ตอบ ยี่สิบห้า ได้เลย ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ถ้ามองอย่างนี้มันคิดยากเหมือนเดิมค่ะ ตั้งเลยค่ะ ยี่สิบสี่ คูณสี่ นะคะ แล้วหารด้วย สาม ทีนี้ก็ทำการตัด คุณครูจะเอา สาม ไปตัดกับ ยี่สิบสี่ โดยตัดด้วยแม่ สาม นะคะ สาม หารสามได้ หนึ่ง สาม หารอะไรได้ ยี่สิบสี่ คะ สาม แปด เป็น ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นคุณครูจะเหลือแค่ แปด คูณกับ สี่ แปด คูณสี่ เป็น สามสิบสอง นะคะ อ่ะ ทีนี้หมดหรือยังเอ่ย หมดแล้วใช่ไหม อ่ะ ทีนี้พอหมดแล้วนะคะ นักเรียนก็มาทำการโยงเส้นได้เลย อ่ะ คำตอบที่เหมือนกันเราก็ทำการโยงเลยค่ะ สิบหก นี่คู่กับอันนี้เลย สิบหก แบบนี้ เห็นไหม ยี่สิบห้า เราก็ไปหา ยี่สิบห้า เลย มันคู่กับอันไหน อันนี้เลย ยี่สิบห้า แล้วก็ สิบแปด มีไหมคะ สิบแปด มีอีก สิบแปด ก็คือตรงนี้ สิบแปด เจ็ดสิบสอง มีไหมคะ เจ็ดสิบสอง ก็มีอีก นักเรียนก็ทำการโยงแบบนี้ได้เลย และข้อห้าก็คือ ยี่สิบเจ็ด นู่นบนนู้นเลยค่ะ ทำการโยงไปเลย เห็นไหมคะ ทุกข้อฝั่งนี้ก็จะมีครบหมดเลย แต่ฝั่งนี้ก็จะมีตัวหลอกมาบ้างนะคะ โอเคไหม อันนี้ก็เป็นการตัดเลขนะ ส่วนข้างล่างนะคะ ตรงนี้ ข้อที่สองตรงนี้ให้นักเรียนนะคะ เติมผลคูณลงไปเองเป็นการบ้านนะคะ ทบทวนนะคะ เป็นการบ้านทบทวน เพราะฉะนั้นนักเรียนพยายามฝึกทำเองเนาะ อันนี้คือการบ้านค่ะ การคูณก็ไม่ยากเนาะ นักเรียนก็ทำการเลือกคู่ก่อน สิบสอง กับ ยี่สิบ ได้ไหม ก็ได้นะคะ ตัดด้วยแม่อะไรคะ แม่สองก็ได้ หรือนักเรียนจะเลือก ยี่สิบ กับ หนึ่งร้อย ก็ได้ด้วยแม่ ยี่สิบ เลย อ่ะ เดี๋ยวคุณครูตัดให้ดู คุณครูจะเลือก ยี่สิบ กับ หนึ่งร้อย นะคะ ตัดด้วยแม่ ยี่สิบ เลย ยี่สิบ หนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบ อะไรได้ หนึ่งร้อย คะ ยี่สิบ คูณกับ ห้า ได้ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นข้างบนคุณครูจะเหลือแค่เลข ห้า ค่ะ ก็จะเหลือแค่ สิบสอง คูณกับ ห้า สิบสอง คูณ ห้า เป็น หกสิบ ถูกไหมคะ ส่วนด้านล่างเราเหลือแค่เลขอะไรคะ เลขหนึ่ง มันก็คือเศษ หกสิบ ส่วนหนึ่ง แต่นิยมตอบไหม ไม่ ก็ให้ตอบอะไรได้เลยคะ หกสิบ ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วข้อแรกนะคะ เพราะฉะนั้นการบ้านก็คือให้นักเรียนนะคะ ไปทำข้อที่เหลือมาเลย อีก ห้า ข้อนะคะ เป็นการตัดเลขทบทวนในเรื่องของเศษส่วนนะคะ พยายามตัดเลขให้ได้นะ มันจะง่ายต่อเราในการเรียนในบทถัดๆไปนะคะ ค่ะ สำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ